สวัสดีครับ ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติตาพระยาจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้นะ มีแต่การเผาป่าเลยนี่ขนาดป่ายูคานะ ที่เขาปลูกซ่อมป่าดงดิบเดิมครับ ไม่เหลืออะไรเลย คือมันไม่เหลืออะไรตั้งแต่ตอนที่ทำลายป่าดงดิบอยู่แล้วนะ แล้วมาเป็นป่ายูคา ก็ยังทำลายอีกเนี่ย วางกระเป๋าอะไรไม่ได้เลย มีแต่ ขี้เถ้าที่เกิดจากการเผาป่านะครับ ใบยูคาลิปตัส อันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูนะว่ามันก็ยังมีถ้ำมีอะไรอยู่นะ ข้างใต้พวกเพิงหินทรายพวกนี้ครับ ข้างในมันจะเป็นโพรงถ้ำ หินทรายพวกนี้นะครับ จะเป็นหินทรายสีชมพูนะครับ เป็นบริเวณเดียวกับที่เอาไปสร้างปราสาทต่างๆในเขตอีสานใต้ทางนี้ครับ ปราสาทพนมรุ้งอ่ะ ก็เอามาจากที่นี่แหละ เป็น หินทรายที่เนี่ยสีเดียวกันเลยชนิดเดียวกันเลย แต่พอมันโดนไฟพวกนี้นะ มันก็จะ แตกเลยครับ หินทรายมันจะแตก จริงๆถ้าเราเดินสำรวจดีๆมันก็อาจจะเจอ การตัดหินไปสร้างปราสาทบ้างนะ คือเจอบ้างนะ เดี๋ยวเดินสำรวจกันนิดๆหน่อยๆเนาะ เจออะไรดีๆก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอ วันนี้เรามาทำ วีล็อก ไม่ใช่ที่โตเกียวนะ แต่เป็นที่ ป่ายูคา ที่โดนทำร้ายทำลายมันไม่รู้กี่รอบ อันนี้ก็น่าสนใจเนาะ สวยดี เราไปเดินไปดูเพิงใหญ่นั่นดีกว่า เนี่ย อันนี้มันจะเหมือนพวกที่เป็นถ้ำต่างๆใน จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มันมันจะอยู่ใต้พวกเพิงหินทรายอย่างนี้แหละ โอ้ยสงสารแท้ ป่าไม้เอ้ย จะโตก็ไม่ได้โต อันนี้ลูกไม้แดงนะ อันนี้อะไม้แดงเด็กๆอะ ตายเลย เนี่ยข้างในมันจะเป็นถ้ำนะ แต่ใบไม้มันปิดไว้ เห็นไหม เนี่ยข้างในเป็นถ้ำ เพื่อนๆเห็นไหมข้างในเป็นถ้ำเนี่ย ขนาดเป็นป่ายูคาแล้วก็ยังมีแต่รอยคนมาขโมยตัดนะ เห็นไหมมีแต่ตอ เฮ้ยอันนี้มัน ร่องรอยที่คนโบราณตัดเอาไปใช้ด้วยว่ะเนี่ย นี่ไง แต่ไปไม่ถึงแสดงว่าตรงนี้มีการตัดหินเนี่ย เริ่มจากผมเจอหินก้อนนี้นะที่มีรอยสิ่วนะ สกัดใช่ไหมให้เป็นแนวสี่เหลี่ยมเพื่อที่จะขนลาก ไม่ใช่ขนลากหรอกขนไปแหละ ใส่เกวียนใส่อะไรในระบบล้อเนี่ย เนี่ยรอยตัดมันใช่ไหมแล้วผมก็มาเจอ อันเนี้ย เฮ้ยแมลงวันบินมาเต็มเลย มีคนมาขี้แถวนี้หรือเปล่า เนี่ยครับ นี่ไง ที่ตัดมัน เห็นไหม เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเลยเดี๋ยวผมจะไปนั่งเทียบสัดส่วนมนุษย์ให้ดูนะ แล้วก็แนวแนวตัดตรงนั้นก็มีอันนี้ก็มีนี่ไง ตัดออกไปเห็นไหมเพื่อนๆ ตัดออกไป ท่านผู้ชม อันนี้นะ ที่คนโบราณตัดนะ มีมีแต่รอยสิ่วนะ ตัดไปอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้เอาก้อนใหญ่ไปเลยนะอันนี้คือสี่เหลี่ยมนี่คือเอาก้อนเล็ก ก็ไม่เล็กนะมันก็ใหญ่นะเนี่ย ตัด แล้วก็ตัด แล้วก็เอาไป เออจริงๆแล้ววันนี้ <laughs> บังเอิญนะไม่ใช่ว่าตั้งใจจะมาเห็นนะ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจอีกนิดหนึ่งนะเพราะว่าเราเจอแหล่งตัดหินโบราณนะครับ ในยุคสมัยที่สร้างปราสาทเขมรโบราณนะอันนี้นะ เฮ้ยนี่ไงร่อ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 ง นี่ไง นี่ไงนี่นะนี่นะ เนี่ยทำร่องใหญ่ๆเลย ไอเดี๋ยว อันนี้นะเนี่ยร่องที่ทำไว้แล้วจะเอาก้อนหินนี้ไป ไอ้รอยร้าวนั้นเกิดจาก ไฟป่าครับ แต่ว่าอาณาจักรล่มสลายซะก่อนนะ <laughs> เลยไม่ได้ทำอะไร โอเค เออเจอหินทิศแล้วครับหินบอกทิศเนี่ยสถานที่ที่เกี่ยวกับเขมรโบราณมันจะมีหินบอกทิศอยู่นะ อันนี้แหละ ผึ้งบิมมามันมาเกาะตัวผมเต็มเลยอันนี้คือหินบอกทิศนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายจากอันนี้ให้ดูนะนาฬิกาเข็มทิศผมอะ เนี่ย สีแดงคือทิศใต้นะสีน้ำเงินคือทิศเหนือนะ ไอเนี่ยก็คือหินบอกทิศเนี่ย เนี่ยตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ มันอยู่ทุกที่เลยที่ปราสาทก็มีที่พระนอนก็มีที่ออนเซ็นนะครับปราสาทปลายบาทก็มีนะมันอยู่ทุกที่เลย หินบอกทิศ มันเป็นแผนควบคุมเกี่ยวกับจักรวาลหรือเปล่านะไอ้ตุ่มๆที่มันเป็นหินเนี่ย <laughs> หมุนตรงนี้ปุ๊บดวงจันทร์หมุนเร็วขึ้นนะครับหมุนตรงนี้ปุ๊บวงโคจรของดาวอังคาร มันเฉไปเฉมาอะไรประมาณนี้เป็นของเล่นของเล่นพระศิวะ <laughs> <laughs> อันนี้เป็นแบบคอกพิทของพระศิวะ ไปต่อครับ อันนี้นะครับร่องที่คนโบราณทำไว้นะ เพื่อที่จะตัดหินไปครับอันนี้เอาไปแล้วเนี่ยจะเอาหินก้อนนี้มันจะมีสองร่องนะ ขออนุญาตใช้เท้านะ ไนกี้เปื้อนเลย <laughs> เนี่ยจะเอาร่องนี้ไปจะเอาก้อนนี้ไปครับ เนี่ยทำร่องอย่างใหญ่เลย ก็งงว่าทำไมต้องทำร่องที่มันใหญ่ถึงขนาดนี้สี่สิบเอ้ยผึ้งเต็มเลยผึ้งเต็มตัวผมเลย อันนี้ก็มีเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูเลย เนี่ยครับร่องนะ เพื่อที่จะเอาหินก้อนนี้ไป แล้วก็ไอ้ก้อนนั้นอะยังเอาไปไม่แล้วเสร็จครับอยู่ยังอยู่ แล้วนี่นะค่อยๆซูมนะ อันนี้คือเอาไปแล้วเนี่ยแต่ตรงนี้ตัดเอาไปแล้วเนี่ยร่องตรงนี้ แล้วเห็นไหมเป็นสี่เหลี่ยมเลย อันนี้ก็ตัดฟึบเอาก้อนนี้ไปครับ อันนี้ก็ใช่ <laughs> นี่ไง ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเลยวับ เอาไปสร้างปราสาท ตรงนี้มันมีช่องเขาด้วยนะ ก็คือว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปสร้างที่ เขมรล่างด้วยหรือเปล่านะนี่ไง วับ มีขวดของ นักเผาป่าครับดื่มนี่ไงตัดร่องนี่ นี่ยังก็ยังอยู่ครับนี่ไงเป็นร่องเลยสามก้อนหนึ่งสองสาม เย้ <laughs> เอ้ยเต็มเลย พี่น้องอันนี้ก็ใช่อันนี้ยังไม่ได้เอาไปนี่ไง นี่ไงเต็มเลย เห็นไหมยังไม่ได้เอาไปเลย ที่ที่ผมกำลังยืนอยู่นี่นะครับก็คือลานตัดหินนะครับ ของคนโบราณนะ Ancient Quarry นะครับก็คือการที่คนโบราณตัดหินเอาไปใช้ประโยชน์ต่างๆในงาน ทั้งสถาปัตยกรรมประติมากรรมนะครับการจัดสวนภูมิทัศน์ต่างๆนะในโลกโบราณนะก็เนี่ย มีร่องแล้วก็เนี่ย ร่องตัดหินนะครับ ทั้งลานนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจกันอีกนิดหนึ่งนะเพราะว่าเริ่มใกล้เที่ยงแล้วมันเริ่มร้อนแล้ว คือผมไม่ได้นึกว่าจะเจอไงวันนี้ เนี่ยแล้วก็เจอเฉยเลย นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินชมอีกนิดนึงนะ ไปต่อครับ นี่ไง หินที่ตัดเสร็จแล้วอันนี้ก็หินที่ตัดเสร็จแล้ว เฮ้ยหินมีรูครับ เพื่อนๆเห็นหินก้อนนี้คิดว่ามันจะธรรมดานะจริงไม่ไม่ธรรมดานะอันนี้คือรูที่มีร่องรอยสิ่วนะเจาะเข้าไป เนี่ยเป็นวงกลมมันไม่ใช่ร่องธรรมชาตินะ แล้วก็มีรอยตัดด้วยมนุษย์นี่ไง ผมก็เลย คิดว่าจะเอาอันนี้ไปไว้ที่สุสานแมว <laughs> เอาไปฝากแมวแมวที่ตายแล้วครับ เห็นไหมนี่มีรอยสิ่วฟึบฟึบ เจอแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยทำร่องเอาไว้แล้วคนโบราณทำร่องไว้ นี่ครับ จะเอาหนึ่งสอง โครงการหยุดไว้ซะก่อน วันนี้นะครับต้องขอหยุดการสำรวจไว้แต่เพียงเท่านี้แหละ เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวมานะไม่นึกว่าจะเจอ อะไร ที่น่าสนใจถึงขนาดนี้เฮ้ยโอ้ my god พี่น้องพอผม ขึ้นมาบนที่สูงนะผม เจอโดยบังเอิญอีกแล้วนี่ไง ร่องหินตัดอย่างใหญ่เลยเดี๋ยวผมจะถ่ายดูตอนแรกผมจะมายืนเซกูดบายกันตรงเนี้ยนะ นี่ไง เห็นไหมอันนั้นก็ร่องที่คนโบราณตัดเนี่ยจะเอาอันนี้อันนั้นไป อย่างใหญ่เลย <laughs> โอเค ถึงพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับหยุดเผาป่าได้แล้วนะ จะอยู่ยังไงเนี่ย จะอยู่แบบนี้หรือหรือ ผมอีกไม่นานก็ตายเพราะอายุมากแล้ว ดีเป็นเรื่องที่ดีอันหนึ่งนะคือไม่ต้องสนใจแม่ง <laughs> แต่อันนี้คือฝากไว้เฉยๆนะเพราะว่าผมเป็นคนดีผมก็เลย ก็เลยแสดงถึงความเป็นคนดีออกมาไงว่าเฮ้ยธรรมชาติสำคัญเว้ย